สำหรับมื้อนี้ก็จะมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องของราคางัวนะครับ อยากจะสอบถามนะครับผู้ที่ อ่าอยู่ในแวดการวงในนะครับได้มาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับแชร์ให้กับคนเลี้ยงงัวนะครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นหรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับราคางัว อยู่ในพื้นที่อิหยังนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นภายใต้คอมคอมเมนต์นี้ได้นะครับคอมเมนต์ คลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้การค้าขายงัวของเราได้ให้เป็นธรรมที่สุดนะครับ แล้วก็ในเงื่อนไขที่ผมมองไปข้างหน้านี่นะครับในส่วนของ อ่าหน่วยงานภาครัฐนะครับที่เป็นรัฐบาลชุดใหม่ ภายใต้การนำของแพทองธารชินวัตรนี่ก็คือ เรื่องของงัวนี่ผมมองว่ายังบ่ชัดเจนนะครับ ตั้งแต่นายกเศรษฐาแต่สมัยก่อนนี่เพิ่นก็จะมีความ พยายามที่จะ เฮ็ดนะครับเกี่ยวกับการส่งออกงัวนะครับเพื่อระบายจำนวนงัว ในประเทศของเฮาซึ่งมีจำนวนหลายอยู่แล้วนะครับ ให้การส่งออกมากขึ้นนะครับยิ่งงัวตัวเหลือน้อยเท่าใดนะครับราคา ก็จะขยับขึ้นมาซึ่งเป็นการ ช่วยเหลือเกษตรกรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลี้ยงงัว อันนี้ก็อ่าจะมีอ่าต่าง ประเทศเพื่อนบ้านเขามาซื้อแน่นะครับแล้วก็บ้านเฮาซื้อขายกันเอง เศรษฐกิจคึกคื้นในช่วงหนึ่งนะครับในช่วงที่ การแจกเงินหมื่นเข้านะครับหลายๆคน ก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจอาจจะไป ซื้องัวซื้อควายเก็บไว้นะครับก็จะเฮ็ดให้ราคา ขึ้นขึ้นช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ในช่วง อีกช่วงหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับเทศกาลต่างๆบ่ว่าจะเป็น ปีใหม่สงกรานต์หรือมีงานอิหยังต่างๆ ก็น่าจะเฮ็ดให้ราคางัวนั้นจะขยับขึ้นตามมาได้นะครับแต่อาจจะบ่ บ่พุ่ง มากถึงในสมัยแต่ก่อนนะครับในสมัยแต่ก่อนบ่ว่าจะเป็นในช่วงของโควิดนะครับเฮ็ดให้ อ่าราคางัวช่วงโรคระบาดเข้าเฮ็ดให้ราคางัวนั้น ก็ ขึ้นตามมาคือกันนะครับ เพราะว่างัวตัวที่มีคุณภาพนั้นมันเหลือน้อยนะครับแล้วก็เฮ็ดให้ราคาสูงขึ้นตามมา อันนี้ก็ต้องจับตามองนะครับพี่น้องว่า ในนโยบายนะครับนโยบายเกี่ยวกับทางปศุสัตว์นี่มันจะมี นโยบายในเรื่องการส่งออกในทางการตลาดจั่งใดนะครับ ตัวนี้ก็ยังบ่เห็นอิหยังที่ชัดเจนเลยนะครับซึ่งคนเลี้ยงงัวนะครับในประเทศของเฮานี่ มีก็หลายคือกันนะครับโดยที่สังเกตเห็น ในแถวภาคอีสานบ้านเฮานี่เลี้ยงงัวเกือบทุกครัวเรือนนะครับ ตอนนี้บ่ได้ขายก็ต้องเลี้ยงกันต่อไปเนื่องจากขายบ่ได้ราคาครับ ตอนนี้ผมก็เบิ่งข้อมูลในเอ่อ อินเทอร์เน็ตนะครับ ในฐานข้อมูลบ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับ ที่เขาพยายามที่จะนำเสนอเรื่องราคางัวก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ได้ไปสัมภาษณ์คนขายงัวในตลาดต่างๆนะครับ ซึ่งดูแล้วก็ราคางัวก็ยังบ่ขยับขึ้นเท่าใดนะครับ นอกจากที่งัวที่มีสายพันธุ์ดีนะครับ เลือดสูง มีความโครงใหญ่ ร่างกายดี เนื้อแน่นดี ก็ยังจะพอมีราคาแน่นะครับ บ่ว่าจะเป็น สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาท แต่ว่าราคางัวที่หุ่นดีลักษณะดีแต่ว่าสายพันธุ์ก็ยังบ่ได้ชัดเจนปานใดนะครับ อยู่ในช่วงที่หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นถึง สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นไปตามที่วิเคราะห์ในหลายๆบทนะครับ หลายๆที่ผมเฮ็ดเกี่ยวกับคลิปมานะครับ ก็คือว่าอ่าก็ยังว่าล่ะครับว่างัวนี่ตอนนี้ก็อยู่ในประเทศเฮาก็ยังหลายนะครับ โดยเฉพาะตลาดงัวต่างๆนะครับ ก็ยังมีงัวจำนวนหลายอยู่นะครับ ในขณะที่การระบายออกนะครับไปยังต่างประเทศอย่างต่างๆก็ยังที่จะบ่ดีนะครับ ประชาชนก็คือซื้อซื้อขายกันเองโดยส่วนใหญ่ แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็เห็นเงียบๆไปนะครับในเรื่องของการปราบปรามบ่ว่าจะเป็นเนื้อเถื่อนอย่างต่างๆ หรือการลักลอบการนำเข้าเนื้อเถื่อนนะครับ ซึ่งอาจจะเฮ็ดให้ปัญหาการราคางัวตกต่ำอาจจะระยะยาวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องเบิ่งทิศทางของนโยบายภาครัฐว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างใดนะครับ สมัยก่อนนะครับ จีนเป็นชาติมหาอำนาจเขามาซื้องัวเฮาหลายนะครับเฮ็ดให้งัวเฮานะครับเฮ็ดให้งัวเนี่ยก็คือมีจำนวนน้อยลงก็เฮ็ดให้ราคางัวสูงขึ้นบ่ว่าเป็นงัวสายพันธุ์ใดนะครับ ราคาก็ยังสูงอยู่ดี เนื่องจากว่าเป็นไปตามหลักของกลไกการตลาด ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ที่ผมได้เบิ่งข้อมูลต่างๆนะครับ เขาว่ากันว่า สองห้าหกแปด นะครับที่ที่เบิ่งอะไรว่าราคางัวจะค่อยๆขยับขึ้น อันนี้ก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับ แต่ว่าผมคิดว่านะครับ ราคางัวก็ยังทรงตัวอยู่นะครับ ขึ้นๆลงๆนะครับ ในตามเป็นไปตามเทศกาลนะครับ หรือเป็นตามสายพันธุ์ของงัวนะครับ สายพันธุ์งัวก็จะมีผลเฮ็ดให้ราคางัวดีนะครับ สายพันธุ์นี่สำคัญนะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์ทางโครงสร้างกล้ามเนื้อของงัวก็ยังเป็นปัจจัยหลักที่เฮ็ดให้ราคางัวบ่ทรุดลงหลายนะครับ สำหรับวันนี้โคบาลมือลอยเกินนะครับกะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ อันนี้ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นอย่างใดที่เป็นประโยชน์นะครับ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เฮามาวิเคราะห์กันว่าทิศทางมันจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ